สังเกตจากด้านหน้าซอยหลักเนี่ยก็ ไม่ได้มีการท่วมนะครับท่านผู้ชม ก็มีบ้างที่เป็นเจิ่งนอง ก็น้ำนี่ก็ลดลงแล้วครับท่านผู้ชม ไม่ได้มีการท่วมขัง แต่อย่างใดแล้วครับ สวัสดีครับ แห้งแล้วใช่ไหมฮะ แจ้งท่านผู้ว่าได้ครับ ท่านผู้ว่าครับ ชาวบ้านแจ้งว่าแห้งแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ๋อขอบคุณครับพี่